สำหรับใครแพทจะบอกหลาย ๆ ครั้งว่าใครที่เวลาแพทพาดูหัวน็อตหรือดูรถดูอะไรเงี้ยว่ารถชนยังไงอะไรเงี้ยใครดูไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะคะ ของแพทนะคะ มีรายงานการตรวจสภาพรถยนต์ให้ลูกค้านะคะ ทุกคันของที่นี่นะคะ ลูกค้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่างแพทอย่างเงี้ย ไปดูหัวน็อตเม็ดอาร์คกลมแบบอะไรปั๊มมาจากโรงงานอะไรเงี้ยบางทีเราเป็นผู้หญิงแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ทราบอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แพทมีรายงานการตรวจสภาพนะคะ มีเป็นเล่มเลยนะคะ แล้วก็มีเอกสารชัดเจนมีใบ cer ให้ด้วยนะคะ ทีมงานจากมืออาชีพแน่นอนนะคะ แล้วก็จากบริษัทชั้นนำด้วยนะคะ ที่รีเจนอะซื้อรถอะไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือแค่ถ้าเป็นรถรีเจนคือลูกค้าแค่คิดว่าโปรโมชั่นอะไร ส่วนลดอะไร แล้วก็แถมอะไรส่งไหมแค่นั้นคือจบเลย ราคารถก็คือคุ้มค่าอยู่แล้ว ผ่อนเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์ได้ไหมเท่านั้นคือจบเลยลูกค้าไม่ต้องมาถามเลยน้องรถจะดีหรือเปล่ารถเสียไหมรถทำอะไรมาแล้วหรือยังลูกค้าโปรดรู้ไว้ในใจเลยว่ารีเจนทำให้ลูกค้าทุกอย่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องรถลูกค้าไม่ต้องห่วงห่วงแค่เรื่องเครดิตกับเรื่องโปรโมชั่นที่จะต้องไป fight กับน้องเซลเองนะคะ สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car ค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวนะคะรถซีดานค่ะ ลูกค้าเป็นประเภทรถ D segment ค่ะ Honda Accord นะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ Honda Accord นะคะ มีดีอย่างไร ออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ มาฟังโปรโมชั่นจากแพทก่อนนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆนะคะ จัดเต็มจุกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า ก็โปรโมชั่นของ RegentHome Car นะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่ะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วก็ฟรีค่าตรวจสอบสภาพรถยนต์นะคะ แล้วก็ฟรีในการออกรถทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าวันรับรถนะคะ แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ฟรีประกันภัยนะคะ ฟรีประกันเกียร์เครื่องยนต์นะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะคะ ลูกค้า แล้วก็แถมฟรีนะคะ ส่งต่างจังหวัดด้วยนะคะ ลูกค้า พูดไม่หมดคอแห้งแล้วโปรโมชั่นนะคะยังมีอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาสปารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ของแถมนะคะ หรือว่าจะมีของพวกน้ำหอมร่มของพรีเมียมต่างๆนะคะ เรามีมากมายนะคะ แถมให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็โอเค ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้หรือคันไหนใน RegentHome Car นะคะ โปรโมชั่นที่แพทให้ไปนะคะ คือได้ทุกคันนะคะ ไม่ว่าจำกัดปีไม่จำกัดยอดรถนะคะ แล้วก็แถมยังมี 0% นาน 12 เดือนนะคะ หรือ 1 ปีนะคะ แล้วก็ขับฟรีอีก 90 วันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกโปรได้ตามใจชอบเลยนะคะอ่ะโอเค เรามากันที่รถดีกว่านะคะ คันนี้นะคะเป็น Honda Accord นะคะ ลูกค้าเป็น 2.0 EL Navigator ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ มี Navigator ด้วยนะคะ คันนี้เป็นปี 2014 ค่ะ รถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ไมล์แท้ประวัติศูนย์ด้วยนะคะ นี่ลูกค้า อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ภายนอกนะคะจะเป็นเดิมแท้ทั้งคันนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นรถที่เป็นสีเทานะคะ สีที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็น G9 ค่ะลูกค้า แต่ยังไม่เป็น Minor Change นะคะ ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีความหรูหราและคลาสสิกนะคะ มี Daylight ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกนะคะที่เป็น LED ด้านล่างด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีและหายากนะคะ สภาพดีๆเนี่ยยังหายากมากๆนะคะ คันนี้ถือว่าเป็น เรียกได้ว่า หายากสุดๆ เป็น rare item เลยนะคะ ลูกค้ารถมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ สภาพดีไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ ภาษีนะคะ โอ้โห ยาวๆยันถึงปีหน้าเลยค่ะลูกค้า ถัดมานะคะที่ล้อนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นแม็กฮอนด้าเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีรอยไปบ้างนะคะ แต่ถ้าใครติดตรงนี้เดี๋ยวแพทเก็บงานให้เนาะ ยางนะคะ ก็ยังเป็นดอกยางดีนะคะ เป็นของมิชลินนะคะ ขอบ 17 โอเคนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจริงๆ Accord เนี่ยแพทไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะคะสำหรับออปชันของเขานะคะ มาดูกันโดยรอบดีกว่านะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าสีบางเดิมทั้งคันนะคะนี่ สำหรับใครแพทจะบอกหลาย ๆ ครั้งว่าใครที่เวลาแพทพาดูหัวน็อตหรือดูรถดูอะไรเงี้ยว่ารถชนยังไงอะไรเงี้ยใครดูไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะคะของแพทนะคะ มีรายงานการตรวจสภาพรถยนต์ให้ลูกค้านะคะ ทุกคันของที่นี่นะคะ ลูกค้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่างแพทอย่างเงี้ย ไปดูหัวน็อตเม็ดอาร์คกลมแบบอะไรปั๊มมาจากโรงงานอะไรเงี้ยบางทีเราเป็นผู้หญิงแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ทราบอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แพทมีรายงานการตรวจสภาพนะคะ มีเป็นเล่มเลยนะคะ แล้วก็มีเอกสารชัดเจนมีใบ cer ให้ด้วยนะคะ ทีมงานจากมืออาชีพแน่นอนนะคะ แล้วก็จากบริษัทชั้นนำด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะนี่เขาก็จะมีโลโก้เขียนว่าเติม E85 ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังไฟทับทิมไฟเดิมไฟแท้นะคะ มี park sensor 2 จุดนะคะ ตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ สีเทาดำนะคะของ Honda นะคะ จะมีความสวยงามและเงานะคะ เป็นเอกลักษณ์มากกว่าค่ายอื่นๆนะคะอย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จากอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แบรนด์รองนะคะ สีเทาของเขาเนี่ยมันจะออก fade ไปทางบลอนด์นะคะ มันจะไม่ได้ให้ความเข้มมากนะคะ แล้วก็สีเทาเนี่ยของ Accord นะคะ ก็คือเขาจะได้เป็นแบบว่า เป็นเทา เทาแบบประกายมุกออกแดดก็คือสวยแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะกุญแจนะคะเป็นimmobilizer นะคะ ก็อย่างเมื่อกี้แพทสามารถเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ ได้อย่างนี้เลย กุญแจอยู่ในกระเป๋านะคะ เพียงแค่แพทแตะแค่นี้ก็สามารถเปิดรถได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ลูกค้า ด้านในนะคะ ลูกค้าเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ และสามารถเมมเบาะได้ถึง 2 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เวลาที่แพทเปิดประตูมาแล้วเนี่ยเบาะมันจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆคือมันจะเลื่อนได้เลยนะคะ โอเค เบาะเป็นสีครีมนะคะ ด้านนอกเป็นสีเข้ม ด้านในก็จะเป็นสีอ่อนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนี้อันนี้นะ เดี๋ยวนี้มีเก็บงานนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะหนังแท้เดิมนะคะ ลูกค้า มีรูระบายนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ โอเค เข้ามาด้านในกัน ตัวนี้นะลูกค้าหายากมากถือว่าเป็น rare item สุดๆนะคะ ตอนนี้ที่ RegentHome Car เรามีอยู่คันเดียวด้วย อ๋อ มีกล้องบันทึกแถมมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ลายไม้ของเขาต่างๆนะคะ ก็ถือว่ายังดีอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ โอเค เหยียบเบรกกด push start โอเค พวกนี้ก็คือเปิดได้หมดไฟตัดแสงนะคะ Navigator จ้ากดเน โอเคไม่ต้องเปลี่ยนภาษามันจะให้เราเปลี่ยนภาษาเราไม่เปลี่ยนปุ๊บ ตกลง นี่วิทยุนะคะกดเนได้เลย ปึ๊บอันนี้มี Navigator นะคะก็รุ่นนี้ก็คือยังเป็นตัวปรับ มืออยู่ด้านล่างอยู่นะคะอุ้ยลายไม้สวยมากลูกค้าเป็นออโต้นะจ๊ะเกียร์ออโต้นะคะม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้อยู่ไหมอ๋อเยี่ยมนะด้านหลังนะคะเป็นม่านไฟฟ้าใช้งานได้จริงนะคะอุ้ยลูกค้าเดิมดูแลดีมากอะขนาดเป็นรถปี 2014 นะ รถดูดีมากเลยทีเดียวนะคะรถ Honda Accord นะคะลูกค้าจะเป็นรถที่ เรียกได้ว่าหรูหราระดับผู้บริหาร CEO นะเขาก็จะมีคนขับรถให้นะคะส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันด้านหลังนะคะด้านข้างไม่ค่อยมีใครนั่งนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของคนขับนั่งซะส่วนใหญ่นะคะพวงมาลัยเนี่ย คือดูดีเลยอะลูกค้าไม่มีการสึกหรอแต่อย่างใดนะคะรักษาดีนะคะไม่มีรอยแตกด้วย power นะคะ multi function นะคะคือเรียกได้ว่าคือเราเห็นครั้งแรกเนี่ยเราจะดูรู้เลยว่าเจ้าของรถเนี่ยคือดูแลน้องยังไงนะคะเพราะว่าการลายแตกมาเบาะเอยความสะอาดเอยทุกอย่างคือโอเคหมดนะคะเจ้าของเดิมก็ดูแลค่อนข้างดีนะคะ ออปชันนะคะตรงนี้ก็จะมี Navigator นะคะตรงนี้ใช้ได้นะคะอุณหภูมิแอร์นะคะปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ใส่แผ่น CD ได้นะคะลองฟังเพลงกัน เสียงดังฟังชัดเจนนะคะลูกค้าลำโพงไม่มีแตกนะคะออกทุกรูนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแอร์เย็นนะคะนี่แพทเปิดแค่พัดลมขีดเดียวนะคะแต่ถ้าคันไหนที่มาถึงเราแล้วน้ำยาแอร์หมดพอดีนะคะอันนี้เราก็ทำให้ฟรีนะคะลูกค้าถือว่าค่าสปาให้รถลูกค้าไปนะโปรโมชั่นย้ำกันอีกทีนะคะลูกค้าก็ เรามีฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนนะคะค่า ฟรีในการออกรถตรวจสอบสภาพตรวจเอกสารนะคะค่าดำเนินการไฟแนนซ์นะคะแล้วก็ยังมีแถมประกันภัยนะคะแถมประกันเกียร์เครื่องยนต์นะคะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ24ชั่วโมงนาน1ปีนะคะและแถมยังส่งฟรีที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะหรือทั่วประเทศนะคะแล้วก็โปรโมชั่นขับฟรี90วัน 0% นาน1ปีนะคะก็ โปรดอกเบี้ยก็มีของเราโปรดอกเบี้ยถูกสุดเท่าไหร่นะ 1.89 นะคะก็สำหรับใครที่อยากได้โปรไหนก็สามารถเลือกตามใจชอบเลยนะคะหรือถ้าใครนะคะที่เครดิตดีอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะได้รับโปร2เด้งนะคะก็คือได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้วนะคะแถมยังได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกด้วยนะคะส่วนใครนะคะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักมาตามเบอร์หรือที่อยู่ด้านล่าง inbox มาได้นะคะก็อาจจะมีแพทคอยตอบหรือน้องแอดมินคอยตอบนะคะโอเคนี่กล้องชัดแจ๋วมันมีแจกกล้องตรงนี้ด้วย โอเคกล้องชัดนะคะลูกค้า นี่ เกียร์ดีนะ ไม่กระตุกเลย ไม่กระตุกเชียว ดีอ่ะ โอเค ดีนะคะ ลูกค้าจริงๆอ่ะเบื้องต้นนะคะ ทางเรานะคะ ก็มีการ maintenance รถให้ลูกค้าด้วยบางส่วนนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้รับการดูแลมานะคะ พอมาถึงเราเนาะเราก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเริ่มต้นให้ใหม่นะคะ หรือว่าใครที่ดูแลมาดีอยู่แล้วนะคะ RegentHome Car ก็จะทำให้มันดีคงสภาพขึ้นไปอีก ลูกค้าดูแลลูกค้ารับต่อไปก็ดูแลแค่ตามสภาพเอ้ยดูแลตามระยะก็พอนะคะ โอเค จัดไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า
ดูข้างหลังมันดิ
เอาข้างหลังด้วยปะ พี่อยากจะบอกว่าอะไรว่าขนาดไอเนี่ยที่เปิดฝากระโปรงอ่ะยังมีพลาสติกเดิมหุ้มอยู่เลยอ่ะ ใหม่มาก อ่ะโอเคปะตัวนี้เป็น Econ มี Econ แล้วนะคะ ระบบประหยัดนะคะ พลังงานทางเลือกแล้วก็มีการถลายเรียบร้อยนะจ๊ะ ไปดูหลังดีกว่า นี่มาถึงห้องผู้โดยสารแล้วกว้างขวางมากนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่อุ้ยนุ่มมาก พี่ก็ว่าแหละทำไมแบบข้างหลังมันแบบ ทำไมถึงมีคนชอบนั่งนะลูกค้าคือนุ่มมากนะคะ สัมผัสแรกนะคะ คือเบาะนุ่มมาก อุ้ย คือรถ Accord อ่ะเป็นรถที่แบบในฝันของใครหลายๆคนนะลูกค้าแล้วซึ่งเนี่ยมันมาถึงแล้วนะลูกค้า rare item นะคะสำหรับ Honda Accord G9 ตัว 2.0 EL Navigator ราคาเพียง 565,000 บาท แถมเป็นไมล์น้อยรถบ้านแล้วก็มือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้าคือหายากมากๆนะคะ คันนี้เพิ่งเสร็จและเพิ่งตั้งขึ้น shelf เลย ใครสนใจต้องรีบจับรีบจองนะคะ เพราะว่าที่สำคัญก่อนหน้านี้ที่ใครติดตามเรามาสีขาวอันนั้นนะคือลูกค้าแย่งกัน 3-4 ท่านเลยก็คือไม่มีใครทันมีคนแรกคนเดียวที่อยู่ กระบี่อ่ะคนนั้นที่อยู่กระบี่ที่ได้ไปนะคะ คือเขาอยู่ไกลอ่ะแต่เงินเขาถึงอ่ะเขาในการเข้าแอปคือเขาไวนะลูกค้าเขาคิดต้องไวนะคะ เพราะว่าที่รีเจนอ่ะซื้อรถอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือแค่ถ้าเป็นรถรีเจนคือลูกค้าแค่คิดว่าโปรโมชั่นอะไร ส่วนลดอะไร แล้วก็แถมอะไรส่งไหมแค่นั้นคือจบเลย ราคารถก็คือคุ้มค่าอยู่แล้ว ผ่อนเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์ได้ไหมเท่านั้นคือจบเลยลูกค้าไม่ต้องมาถามเลยน้องรถจะดีหรือเปล่ารถเสียไหมรถทำอะไรมาแล้วหรือยังลูกค้าโปรดรู้ไว้ในใจเลยว่ารีเจนทำให้ลูกค้าทุกอย่างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องรถลูกค้าไม่ต้องห่วงห่วงแค่เรื่องเครดิตกับเรื่องโปรโมชั่นที่จะต้องไป fight กับน้องเซลเองนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามันสามารถปรับเนี่ย ตัวนี้พนักพิงนะคะ ได้จากคนสมมุติว่าแพทนั่งหลังแล้วแพทไม่สามารถที่จะเอื้อมไปปรับตรงนู้นได้นะคะแพทก็เนี่ยปรับอย่างนี้ได้เลยนะคะ โอเค นี่ ISOFIX นะคะแอร์หลังอุ้ยลูกค้าสวยมากเลยไม่อยากลุกเลยอะรถดีมากสวยมากจริงๆนะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันด้วย นี่ด้านหลังนะคะ ลูกค้า โอ้มีถาดหลังด้วยนะคะ อันนี้แถมถาดหลังให้ด้วยนะคะ นี่ใหม่มากดูสิเห็นปะ รถใหม่มากจริงๆนะลูกค้า ให้มันแบบไม่ต้องเห็นกับตาคือฟังจากที่แพทรีวิวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อแม่แรงนะคะยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเลยนะจ๊ะเครื่องมือนะคะแทบโอ้โหไม่ได้ใช้เลยดีกว่า นะคะเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาบอกว่าพอถึงเวลาระยะหรือว่ายางเนี่ยหมดอายุเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเองไม่ต้องรอให้มันแตกหรือว่ามันซึมอะไรของเขานะ โอเคป้ายทะเบียนนะคะสวยด้วยมาอันนี้เดี๋ยวไปทำให้นะคะไม่ต้องห่วงป้าเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า อันนี้รถเดิมแท้ทั้งคันเลยนะคะลูกค้า ไม่มีตัดต่อดัดแปลงสภาพใดๆนะคะเครื่องยนต์ก็คือใหม่เอี่ยมนะคะแบตเตอรี่ อุ้ยแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนวันที่ 24 เดือน 7 ปี 64 เองโอ้โหลูกค้าแบตเตอรี่อีกยาวๆนะคะเป็น FB ด้วยนะคะนี่ภายในห้องเครื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้าโช้ค ต่างๆซ้ายขวาคานหน้านะคะคือเดิมแท้หมดเลยนะคะเนี่ยแพทย์เดี๋ยวจะบอกว่าเนี่ยบล็อกเนี่ยที่แพทบอกว่าบล็อกเม็ดลอนอาร์คอะไรพวกนี้ก็คือเดิมแท้หมดเลยนะคะลูกค้าใครไม่เข้าใจที่แพทพูดไม่เป็นไรเดี๋ยวแพทจะแปะ inspection ที่เป็นลาย PDF ปึ้งออกไปนะคะก็เดี๋ยวจะมีรายงานส่งให้นะคะลูกค้าก็ถ้าใครรู้เรื่องก็ฟังแพทไปก่อนแพทอาจจะไม่ได้ความรู้อะไรมากมายนะคะก็แต่ก็พื้นฐานพอได้อยู่ค่ะลูกค้าพอได้อยู่ค่ะลูกค้า
พอได้อยู่ค่ะลูกค้า
พอดูรถได้อยู่นะโอเค เครื่องยนต์เสียงดีนะคะอันนี้คือเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็ดู maintenance เขาไปแล้วเบื้องต้นนะคะก็เพราะฉะนั้นลูกค้ารับไปก็ดูแลตามระยะก็พอนะคะโอเคพอหอมปากหอมคอคันนี้นะราคาอยู่ที่ 565,000 นะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะลูกค้าก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้รายละเอียดว่าตัวเองดาวเท่านี้จะผ่อนเท่าไหร่หรือพี่อยากผ่อน 5 ปีผ่อนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใช้เงินดาวเท่าไหร่คันนี้เริ่มต้นที่0 บาทนะคะคือหมายถึงว่าฟรีดาวนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะก็ใครอยากทราบรายละเอียดเบื้องต้นนะคะก็ทิ้งเบอร์ไว้ใน inbox ได้เลยนะคะเดี๋ยวแพทหรือพี่ปุ้ยจะโทรหาเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะที่รับชมคลิปแพทตั้งแต่ต้นยันจบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะในช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้แพทต้องลาไปก่อนนะคะก็ฝากน้อง Honda Accord นะคะ 2.0 EL Navigator นะคะปี 2014 ราคาอยู่ที่ 565,000 บาทค่ะสำหรับวันนี้แพทลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้หน้าพี่จะเป็นยังไงตอนกล้องมันแบบหน้าอย่างนี้ป่ะ
เป็นไรไม่รู้อ่ะ